พร้อมไหมอุ้ย <laughs> พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้วนะ
พรุ่งนี้น้องจะต้องไปโรงเรียนแล้วครับ น้องก็เลยหัดใช้กระเป๋า
กดอ่ะ โอเค
กูเล่น
กดแล้ว ใส่ถุงเท้าหน่อย อ่ะ ลองใส่หน่อย ลองใส่ดูซิใส่ได้เปล่า อืม อืม ใส่ได้ไหม ใส่ได้เปล่า อีกข้างหนึ่งสิ <laughs> มันกลับด้านเห็นไหมเนี่ย ต้องเอาสีขาวขึ้น เนี่ยขาว เดี๋ยว นี่อย่าพึ่งสิครับ <laughs> ใส่ทั้งอย่างนี้ เดี๋ยวก่อน นั่งลง นั่งลงก่อน ขยับดีๆเอา
ขยับ
ไม่ใช่
ขยับ
<laughs> ไม่ใช่ขยับนั่งลง นั่งลง
ขยับ
จัดถุงเท้าดีๆก่อน
ขยับขยับขยับ
นี่ดูแม่นี่
ขยับ
นี่ดูแม่เอาสีขาวขึ้นข้างบน
ขยับขยับ
ครับ นี่ไง
ขยับ
นี่ไง ขยับถุงเท้าให้มันดีๆ
ข ยับ
นี่ต้องเอาสีขาวขึ้นข้างบนนี่เห็นไหม นี่เอาสีขาวขึ้นด้านบน
บัวบน
รูดซิปรูดยังไง อ่ะ ดูดิมีอะไรเปล่า มีไหม มีอะไรอยู่ข้างในไหม ไม่มี อ่ะ ปิดดีๆสิครับ
บิดบิด
ปิด รูดเอง
ไม่มี
รูดได้ไหม
นู่น
รูดไม่ได้ นี่อย่างนี้ นี่อย่างนี้ แล้วก็ทำยังไงครับ มันโค้งมันยากใช่ไหม อ่ะ รูดต่อ เตรียมอะไรไปบ้าง มีที่นอน อันนี้มีผ้าห่ม
โอ้ยโอ้ย
ขุนเขาต้องไปนอนที่โรงเรียน
อาเทียน
ใช่ นอนที่โรงเรียน ในกระเป๋ามีรองเท้าแตะ
อัง
มีดินสอสี
โยสีโย
แล้วก็มีชุดด้วย
สี ตอนเช้า ตอน เช้า
ใช่
เช้า
ไปตอนเช้านะ ถุงเท้ารองเท้า อ่ะ รูดครับ โอเค ขวดน้ำ อันนี้ขวดน้ำ ขุนเขาหิวน้ำ
ขวด
ขุนเขาก็ต้องเปิดน้ำกิน
น้ำ
เปิดยังไง นั่นแหละ ดูดน้ำ โอเค อร่อยไหม ชื่นใจใช่ไหม นู่น เป็นไง น้ำอยู่ในปาก <laughs> เอ้า <laughs> เป็นไร อร่อยไหมน้ำ น้ำใส่ขวดเนาะ อร่อยเนาะ ดึงดึงดึง เจ๊กเจ๊ก
เช็คเช็คเช็ค
เจ๊กเจ๊กเหรอ
เช็ค
โอ้โห เป็นไง จะใส่ไปโรงเรียนเลยไหมเนี่ย ใส่ไปโรงเรียนเปล่า โอ้โห หล่อหล่อหล่อ เจ๊มองเห็นไหม มองเห็นไหม มองเห็นเปล่า โอ้โห ไหนทำหล่อไงทำหล่อ เท่มาก อ้าว อ้าว นี่ มีคาด มีคาด คาดหัวด้วย คาดหัว อ้าว ทำหล่อครับ มาร้องเพลงด้วย
ลงลงเป็ดใจไปปูโอ้ยรถ
เซต <laughs> เท้า
เช้า
ถุงเท้า
วิ่ง
อ่ะ ใส่รองเท้าสิ ใส่รองเท้าก่อนไงลูก จะไปแต่โรงเรียน ข่าวครับ
อยากออก
อยากออก โอ้ แม่รู้แล้วว่าหนูอยากออก แต่ใส่รองเท้าก่อนไหมเนี่ย
ใหญ่
นี่ไงรองเท้าใส่รองเท้าก่อน
ใหญ่อยู่
เอากระเป๋าก่อนงั้นหิ้วกระเป๋าไปก่อนเนี่ยอะเอากระเป๋าเราไปโรงเรียนไป เอากระเป๋าไปโรงเรียนไป
เรียน
ไปเรียนน่ะ
เช้า ดูชู เดินเช้า
อะไรของ
ดีใจเช้า
บ่นอะไรของหนู พร้อมยังครับ
ปิด ปิด
ปิดอัพปิดแล้ว จะไปไหนเนี่ย ขุนเขาไปไหน
วัน
ฮะ
วัน
ฮะ จะไปไหน
วัน
จะไปไหน
ไปอยู่ ไปอยู่
ไปโรงเรียนใช่
เรียน
เออ
เรียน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  เรียนเรียนเรียน
โอ้หอมหอมหอม พี่เต็งลงไปซื้อไก่ให้ กินไก่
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 อะ
จะรีบออกจากบ้านทำไมเนี่ย แทนที่จะกินข้าวที่บ้านให้เสร็จ ฮะ อยากกินข้าวเหนียวใช่ไหม
เป่าก่อนนะเป่าก่อน
อืม โอ้ เป่าเป่าอืม อืมข้าวเหนียว อร่อยไหม อืม อืม อ๋อ อร่อย อืม very good ใช่ไหม
Very good.
Yes โอ้โห อร่อย ใส่แมสก่อนเร็ว
Very good.
ไม่สนใจแม่เลย อยู่กับ teacher ละ อืม